มะยงชิด
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปตัวละครใน ดาบพิฆาตอสูรอีกเช่นเคยนะครับ เย้ ซึ่งวันนี้ตัวละครที่ผมจะมาวาดก็คือโทมิโอกะ กิยูนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นขวัญใจสาวๆทั้งหลายเลยนะครับผมสำหรับโทมิโอกะ กิยูนั่นเอง ซึ่ง ผมจะมาเล่าประวัติคร่าวๆนะครับ ก็คือโทมิโอกะ กิยูซึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเองนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆดูหน้าตาก็นึกว่าอาจจะนึกว่าราว สามสิบ แล้วนะครับ ซึ่งกิยูนั้นเป็นเสาหลักผู้สืบทอดปราณวารีคนปัจจุบันนะครับ ซึ่งเวลานี้กำลังฮอตมากในโลกโซเชียลเลย กลายเป็น มีมถูกล้อเต็มไปหมดเลยนะครับผม ซึ่งกิยูนั้นเขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของซาคอนจินะครับ เขามีลักษณะนิสัยเงียบขรึมพูดน้อย และแสดงความรู้สึกไม่เก่งนะครับผม ซึ่งทำให้เสาหลักคนอื่นๆ เกลียดขี้หน้านั่นเอง และแต่ว่าเออเขาก็ ไม่เข้าใจนะครับว่าตัวเองถูกเกลียดเพราะอะไรนะครับ โอเค และ และทำให้คนหลายคนเข้าใจผิดว่า เอ่อตัวเองมีไม่ค่อยกินเส้นกับคนอื่นนะครับเพื่อนๆเอ่อแต่ที่จริงแล้วกิยูเป็นคนที่มีจิตใจดีอย่างมากเลย ซึ่งเขาสามารถตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆได้เฉียบแหลมและเยือกเย็น โดยตั้งอยู่ในหลักเกณฑ์ของเหตุเหตุและผลนะครับ ซึ่งกิยูเป็นคนแรกที่เจอทันจิโร่และเนซึโกะตอนเอ่อ ในป่านะครับผมที่เอ่อทันจิโร่พาน้องสาวตัวเองหนีนะครับ และช่วยไม่ให้เนซึโกะ กินกิเอ่อกินทันจิโร่นะครับ ตอนนั้นกำลังกลายเป็นอสูรอยู่เลย และตอนนั้นเองก็เอ่อเนซึโกะก็ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงนะครับ สภาพจิตใจยังเป็นยังจำทันจิโร่ได้อยู่นะครับ ตอนนั้นไม่ไม่ให้สติหลุดลอยไปครับ ตอนนั้นนะ แล้วเอ่อกิยูนั้นเป็นคนแรกที่ ฝากทันจิโร่แนะนำให้ไปฝึกวิชากับซาคอนจินะครับ ให้ฝึกวิชาให้ ให้เป็นนักล่าอสูรนะครับผม ภายหลังถึงกับเอาชีวิตมาช่วยค้ำประกันทันจิโร่และเนซึโกะเลยตอน ตอนที่เออเขาถูก อะไรวะ ตอนที่เออทันจิโร่ถูกจับนะครับ เอ่อก็กิยูยังได้พัฒนาปราณวารี กระบวนท่าที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นท่าเฉพาะของตัวเองขึ้นมาด้วย ด้านฝีมือก็ไม่แน่ชัดเหมือนกันว่ากิยูอยู่ระดับไหนของเสาหลักนะครับ แต่น่าจะอยู่ในระดับต้นๆเลยนะครับสำหรับประวัติก็คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ มาพูดถึงเรื่องการวาดรูปของเราดีกว่านะครับตอนนี้ ผมได้ลงดวงตาแล้วนะครับ ซึ่งประวัติประวัตินี้ผมก็อาจจะไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคซึ่งประวัตินี้ผมก็ขอขอบคุณเพจเอ่อ อืม play play one dot com ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลโอเค กลับมาสู่ ตอนนี้ผมก็กำลังจะลงเงาสีผิวแล้วนะครับ ชุบ ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้ ถ้าปราณวดีเอ่อกระบวนท่าที่สิบเอ็ดเท่มากเลยมันเหมือนคลื่นเลยครับ อืมอ่าวันนี้วันที่ห้ามกราไอ้ทุย ห้าธันวาแล้วนะครับผมซึ่งเอ่อ The Movie ก็จะเข้าภายในเก้าธันวานะครับผมในไทยหรือรอบพิเศษเพื่อนๆอาจจะไปดูกันแล้วแต่ผมก็ยังนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตาม The Movie กันได้เลยภายในวันที่เก้านะครับ The Movie รถไฟนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็กำลังจะลงเงากันเลย ซึ่งสำหรับเพื่อนๆอยากให้ผมวาดตัวละครไหนในเรื่องนี้หรือว่าเรื่องอื่นๆก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยโอเค สำหรับเอ่อมะยงชิดก็มีแฟนเพจใน Facebook แล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผม ชุบ อืมผมก็จะวาดปากนะครับ ซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับคลิปคลิปต้นฉบับประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ ผมแค่ตัดให้เหลือเจ็ดนาทีนะครับถือว่าเร็วมากแล้วนะครับผม รูปแต่ละรูปมันไม่ได้ออกมาง่ายเลยนะครับผม ไม่ได้วาดง่ายๆกันเลยมันต้องใช้เวลานานมาก เพื่อเพื่อเอ่อคนผู้ชมกันเลยนะครับ ซึ่งช่องผมก็เป็นช่องใหม่นะครับใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมผมก็พยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ มีเวลาว่างก็ลงคลิปนะครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย ตอนนี้ผมกำกำลังตัดเส้นลงสีผมนะครับ กำลังวาดอยู่นะครับผม โอเค เพื่อนๆอยากฟังประวัติของตัวละครอะไรหรืออยากให้ผมวาดตัวละครอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาประวัติมาเล่าพร้อมกับวาดรูป เพื่อให้เพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนทราบนะครับ ลายเส้นอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมจะลงสีผมกันเลยนะครับ ขอเติมลวดลายตรงนี้หน่อยนิดนึง